การรถไฟเนี่ยเปิดใช้ อุโมงค์ส่วนหนึ่งของรถไฟทางคู่ครับ
อืม
นี่เป็นคลิปที่คุณแม็กซ์พุทธิพงษ์เนี่ยได้มีการนำเสนอฮะ ขบวน233วิ่งเข้าอุโมงค์มาบกระเบา นะ ฝุ่นตลบเลย นะปิดแมสหน้าต่างรถไฟด้วยนะครับนี่เขาเตือนนะเพราะว่าเป็นการประเดิมใช้นะ
ค่ะ
อุโมงค์นี้ฮะ
คนดูตื่นเต้นนะ
โอ้อุโมงค์เนี่ยยาวที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้อุโมงค์เนี้ย
อืม
นะตั้งอยู่ระหว่างสถานีมาบกระเบากับสถานีหินลับฮะ ความกว้าง 7.5 เมตรสูง 7 เมตรความยาวเนี่ย5 กิโลเมตร 41 กับ 5 กิโลเมตรกับอีก400 เมตร
ยาวมาก
แต่นี่ดูฝุ่นนะ
ฝุ่นเยอะมาก
เนี่ยนะ
โอ้โฮ
ฝุ่นตลบเลยฮะ
โอ
โอ้แล้วปรากฏว่าอ้าวคนผู้โดยสารกลายเป็นผู้ประสบภัยไปเลย
้ <chuckles> แล้วมันยาวตั้ง 5 กิโลอะ
ดูดิ นะตอนแรกนึกว่าจะชมวิวนะจำได้ไหมที่เราเอาคลิปมาให้ดูเนี่ย
โอ๊ย
คลิปนั้นเนี่ยรถเนี่ยค่อยๆไปไงรถเนี่ยค่อยๆวิ่งแต่พอความเร็วเดินทางจริงใช้ความเร็ว
ค่ะ
ฝุ่นตลบแบบนี้เลยฮะ
แล้วก็ฝุ่น
แล้ววันนี้ก็มีผู้ใช้ เฟซบุ๊กเนี่ยโพสต์คลิปเหล่านี้กันนะก็คือผู้ใช้บริการรถไฟ
ค่ะ
มีทั้งคนไทยและต่างชาตินะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นขบวนชั้น3ที่เป็นพัดลมอ่ะ
อ
นะก็จะเจือกับสถานการณ์แบบนี้ฮะ
ม ค่ะ
หลายคลิปเลยนะ ที่มีการโพสต์ฮะ โอ้โหมีทั้งคนไทยคนต่างชาตินะที่โพสต์ดูเนี่ย
โอ้โฮ
นะ วันแรกเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยโอมเลยฮะ
กลายเป็นผู้ประสบภัยเลย
โอ้ดูสิฮะ เนี่ยแต่ละคลิปนะ บางคลิปนี่ยังกับในหนังนะ นะฮะ
อื้อฮือต้องปิดจมูกอะค่ะ
เนี่ยฮะ เนี่ย นะฮะเดี๋ยวเรามุมนี้นะมุมนี้เหมือนในหนังเลย <laughs> ดูดิ
<chuckles> โอ้โฮ
โอ้โห
โอ๊ย
เพราะว่าเป็นขบวนที่เปิดหน้าต่างไง
อา
นะฮะ โอ้โหฮะ
เออมันก็รับฝุ่นเข้ามาแหละงั้นน่ะ
แต่มุมนี้ดูแบบน่าเหมือนในหนังมากฮะน่ากลัว
<chuckles> มืด
เนี่ยดูมุมนี้คลิปหนึ่งฮะ อันนี้จาก Render Thailand ฮะ
ๆค่ะ
นะ นี่
อื้อฮือ
ตรงอุโมงค์ผาเสด็จฮะ โอ้โห นะแต่การรถไฟแห่งประเทศไทยฮะได้มีการชี้แจงล่าสุดนะ ว่ากรณีนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมคุณสุรพงษ์ปิยะโชติ
อืม
สั่งการให้การรถไฟเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะ ก็ได้จัดเจ้าที่ฝ่ายโครงการพิเศษและก่อสร้างลงตรวจพื้นที่
อืม
เพราะว่าอุโมงค์เนี่ยมันมีฝุ่นค้างสะสมกระแสลมพัดเข้ามา หลังจากสร้างเสร็จ ก่อนเปิดให้บริการผู้รับจ้างใช้พัดลมเป่าอัดอากาศเพื่อไล่ฝุ่นแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีฝุ่นสะสมอยู่ ก็เลยจะเร่งเข้าไปแก้ปัญหา
ค่ะ
ประสานให้บริษัทผู้รับจ้างใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาดหนัก แล้วใช้พัดลมเป่าอัดอากาศเพื่อไล่ฝุ่นออกไปให้หมด ดำเนินการให้เสร็จภายใน14 วัน นะแล้วจะให้กลับมาเปิดใช้อีกครั้งหนึ่ง12 สิงหาคม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น หลังจากนี้ก็ยังไม่ใช้อันนี้
ค่ะ
เจอกันอีกทีหนึ่ง
12 สิงหา
นะโอ้โห หรือว่าจะเป็นจุดขายไหมใครอยากจะไปนั่ง
<laughs> โอ้นี่ขนาดเป่าพัดลมไปแล้วก่อนเปิดนะคะแต่มันไม่พอใช่ไหม
นะแล้วเราดูภาพฮะนะอุโมงค์ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นะ
อ๋อ
เห็นไหมคือสร้างเสร็จแล้วเปิดอยู่งี้ไงลมก็พัดฝุ่นเข้าไป
อา
นะพอรถไฟมาทีนี้มันก็ตลบเลยทีนี้
รถไฟวิ่งเร็วด้วยไงคะ
นะแต่สั่งให้แก้ไขแล้วท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมฮะ
ค่ะ
นะส่วนเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะวันนี้เขาตามเรื่องอะไรเนี่ย นะคือมันมีเคส ผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลนะขับรถเกิดอุบัติเหตุแล้วดื่มแอลกอฮอล์ไง
อืม
ซึ่งโฆษกของพรรค นะคุณเพชร กรุณพลเนี่ยยอมรับ นะว่ากรณีนี้มีเหตุการณ์เช่นนี้จริงฮะ
ก็ตักเตือนไปแล้ว
รับสภาพผู้สมัครสสสาวดื่มแอลกอฮอล์ขับรถเกิดอุบัติเหตุจริงได้ตักเตือนไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ให้รายละเอียดด้วย
ใช่ค่ะแอดมินเนี่ยเขาก็ให้รายละเอียดนะคะสรุปเคสดังกล่าวเนี่ยเป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนะคะชื่อว่าคุณวริศราหรือว่าคุณรีวิวเป็นผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์นะคะปัจจุบันก็ยังเป็นสมาชิกพรรคนะคะแล้วก็ร่วมงานกับพรรคนะคะร่วมงานกับสสอย่างสม่ำเสมอเจ้าตัวเนี่ยคือคุณรีวิวก็ยอมรับว่าดื่มแอลกอฮอล์และขับรถจริงส่วนอุบัติเหตุใครถูกใครผิดอันนี้ต้องไปรอดูกล้องวงจรปิดและหลักฐานเพิ่มเติมนะคะส่วนที่คุณเพชรกรุณพลออกมาโพสต์ว่าได้ตักเตือนคุณรีวิวไปแล้วนะคะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีและรับผิดชอบต่อสังคมนะแล้วก็ตั้งคำถามนะคะว่าการที่ไปเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ชี้แจงไปเอาคลิปมาได้ยังไงแอดมินบอกว่าตำรวจเนี่ยแจ้งว่าไม่ได้ให้กล้องวงจรปิดกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะฉะนั้นทำไมคุณเพชรจึงเอาคลิปออกมาโพสต์ก่อนได้ตั้งคำถามว่าใช้อำนาจหรืออภิสิทธิ์อะไรหรือไม่แล้วก็บอกว่าพยานในที่เกิดเหตุเนี่ยแจ้งว่า คุณรีวิวเนี่ยไม่ได้ลงมาสนใจหรือดูแลผู้บาดเจ็บแต่อย่างใดทั้งที่มีเด็ก2 ขวบอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะคะอันนี้สรุปเบื้องต้นตามนี้ก่อน
ครับ แล้วเพจเนี่ยเขาโพสต์ภาพของเด็กที่ประสบเหตุด้วยนะแต่เราขออนุญาตไม่นำเสนอนะเพราะมันเห็นโอ้เห็นเด็กนี่น่าสงสารมาก
ค่ะ
นะคือกรณีนี้ผิดถูกก็ต้องว่ากันตามกฎหมายแต่ยอมรับว่าดื่มมาจริงฮะ
ค่ะ
แล้วเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยได้มีการโพสต์นะเป็น digital footprint ภาพ IG ของคุณรีวิว นะซึ่ง เป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถือเป็นบุคคลสาธารณะ นะ เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เธอเคยโพสต์ก่อนหน้านี้
โอ้บางข้อความนี่ก็
หญิงเองก็ลำบากนะจ๊ะจุดจุดจุดสิอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นไหม แอดมินเพจเลยบอกว่าคุณสมบัติแบบนี้พรรคก้าวไกลชอบแน่ๆถึงว่าอุ้มกันน่าดู นะ digital footprint นะ
ค่ะ
ส่วนพรรคก้าวไกลล่าสุดได้มีการ รณรงค์เชิญชวนให้มาติดตามฟังคำตัดสินที่พรรคก้าวไกลในวันที่ 7 สิงหา แล้วก็ได้มีการแชร์แบนเนอร์นี้ทีนี้
ค่ะ
Exclusive Lecture นะโดยปิยบุตรแสงกนกกุลศาลรัฐธรรมนูญและการยุบพรรคการเมือง
วันนั้นเลยนะ
จะมาพูดก่อนนาทีที่ศาลจะอ่านคำวินิจฉัยฮะ
เดี๋ยว
เพราะว่าจะพูดช่วง 13.30 ถึง 15 นาฬิกาศาลนัดอ่านคำวินิจฉัย 15 นาฬิกาไง
ใช่ค่ะ
นะคือกรณีนี้ถ้าประกอบกับคลิปที่พรรคก้าวไกลนำเสนอ เป็นการปลุกเลยแล้วก็โจมตีศาลเลยอะนะแล้วมาประกอบกับปิยบุตรจะมา
ค่ะ
เลคเชอร์ประเด็นศาลรัฐธรรมนูญกับการยุบพรรคซึ่งเดาได้อยู่แล้วว่าจะพูดยังไง
จะกดดันไหมเนี่ย
นะเพราะฉะนั้นเจตนาคืออะไรอันนี้มันชัดเจน นะซึ่งเจตนาแบบนี้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นัก
ค่ะ
ส่วนคุณสิริกัญญาถูกถามนะถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลโดนยุบอ่ะ สิริกัญญาพร้อมเป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่า
พร้อมค่ะพร้อมเลยค่ะคือถ้าคนเลือกเนี่ยก็พร้อมอยู่แล้วนะคะก็ถามไงว่าอันนี้เหมือนเป็นการเปิดหน้าเลยนะเพื่อไทยก็มีคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลถ้าเสนอถ้าถูกยุบแล้วพรรคใหม่เสนอคุณสิริกัญญาเจ้าตัวบอกก็แล้วแต่พรรคนะ
ครับ ก็แล้วแต่เหรอ
ก็แล้วแต่มันก็เป็น
แล้วคุณสิริกัญญาไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคชุดนั้นเหรอ
อ๋อเธอบอกเธอไม่ได้เป็นค่ะแต่เธอ้เป็นหนึ่งในสสที่เข้าชื่อยื่นแก้ไขมาตรา112
โอ ครับ
แล้วคดีอยู่ในปปช.
อันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นอีก step หนึ่ง
ใช่อันนั้นไม่กังวลค่ะ
นะ แต่ว่ากรณีนี้ศาลรัฐธรรมนูญถ้ายุบแล้วก็ลงโทษกรรมการบริหารพรรคก็เฉพาะชุดที่ไปกระทำการนะเสนอแก้112คือตัวพรรค ที่ไปกระทำการ
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่คุณใหม่ไม่ได้อยู่ในชุดนั้น
ส่วนกรณีนั้นเนี่ยทางปปช.ยังสอบอยู่เลย
ใช
ส่สที่เข้าชื่อกันเสนอแก้112อ่ะ
ค่ะ
นะ ส่วนวิโรจน์ลักขณาอดิศรฮะพี่วิโรจน์ผม อ้าวแล้วพี่วิโรจน์อ่ะพี่วิโรจน์อยู่ในชุดนั้นหรือเปล่า
พี่วิโรจน์ไม่ได้อยู่
ฮะ ไม่ได้อยู่แล้วพี่วิโรจน์ไปขึ้นหัวหน้าพรรคอ่ะ ผมอยากเห็นน่ะ
เออเนาะ
นะคุณวิโรจน์บอกว่า จริงๆ7 สิงหาคมก็เป็นวันวันหนึ่งที่ต้องรอดูนะ แล้วพรรคก้าวไกลจะตั้งบอลลูนหรือเปล่านักข่าวถาม
ค่ะ
นะคุณวิโรจน์ก็บอกว่าก็มาเจอกันที่ทำการอาคารอนาคตใหม่ นะ เป็นการรวบรวมมวลชนไม่คงไม่ใช่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
นะแต่อย่างไรก็ตามยอมรับว่ามีแผน2นะถ้าเกิดว่าพรรคถูกยุบ
แต่ไม่ใช่การเตรียมการนะนักข่าวถามมีการเตรียมการไหมอ๋อไม่ได้เตรียมการเพียงแต่ว่าเรามีแผน2
ฮะ
เรามีทางออกที่เตรียมกันไว้
ชื่อพรรคอะไร
ยังไม่บอกค่ะ
อนาคตอนาคตอะไรนั้นใช่ไหม
หรือเปล่าใบหรือเปล่า
นะ
keyword หรือเปล่า
ครับอันนี้ก็เป็นรอดูความเคลื่อนไหวว่าวันที่7 สิงหาคม
ค่ะ
พรรคใหม่ที่เตรียมไว้จะได้ใช้หรือเปล่า นะแล้วก็หัวหน้าพรรคคนใหม่จะเป็นคุณสิริกัญญาจริงหรือไม่
ค่ะ
นะหรือจะเป็น คุณสุพนัสที่เป็นเด็กปั้นตอนนี้
อ๋อคุณสุพรรณมีชัยนันท์น่ะเหรอ
โอ้ที่ดันสุดฤทธิ์เลยช่วงนี้
ค่ะ
นะอันนี้คดีของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
นะเรียกได้ว่ามีโอกาสสูงมากที่จะถูกยุบ เพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย มติเอกฉันท์ไปก่อนหน้านี้แล้วว่า พรรคก้าวไกลและนายพิธาล้มล้างการปกครอง ทีนี้เมื่อล้มล้าง ก็นำมาสู่การร้องว่า หากพบว่าพรรคการเมืองใดมีพฤติการล้มล้างให้พิจารณายุบพรรค
มันเหมือนซ้อนกันพอดีเลยนะแหม
นะเพราะฉะนั้นก็รอดูว่าศาลจะวินิจฉัยอย่างไร
ค่ะ
นะส่วนอีกคดีหนึ่งในสัปดาห์ถัดไปทีนี้ก็คือคดีของนายกเศรษฐาทวีสินฮะ อาจารย์วิษณุเครืองามวันนี้เปิดเผยฮะว่า ทางนายกเศรษฐาผู้ถูกร้องเนี่ยก็จะส่งแถลงการปิดคดี นะ
คุณวิษณุบอกแล้วนะคะ
ครับ
นักข่าวถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวอาจารย์วิษณุจะเป็นคนตรวจสอบหรือไม่นะคะอาจารย์วิษณุบอกว่าก็จะเป็นการสรุปประเด็นต่างๆที่เคยต่อสู้ไปแล้วประมาณ 2-3 หน้าแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะก็จะส่งตามกรอบเวลานั้นแหละภายใน31 กรกฎาคมค่ะ
ครับ
เตรียมแล้ว
แถลงการปิดคดีตามกรอบระยะเวลานะ คือภายใน31 กรกฎาคม
ค่ะ
นะ ทีนี้ในรายละเอียดฮะเขาก็ต้องส่งกันทั้งสองฝั่งผู้ร้องกับผู้ถูกร้อง
ใช่ ค่ะ
นะแล้วกรณีนี้เนี่ยคำแถลงปิดคดีของกลุ่ม40 สวคนที่เข้าชื่อกันยื่นนะเขาก็ส่งเหมือนกันฮะ
ค่ะ
แล้วในรายงานข่าวนี่ก็ระบุฮะโดยสวสมชายอดีตสวสมชายแสวงการ เปิดเผยว่ากำลังอยู่ระหว่างการยกร่างคำแถลงปิดคดีเหมือนกัน คาดว่าอาจส่งถึงประธานวุฒินะภายในเย็นวันอังคารที่30 กรกฎาคมหรืออย่างช้าเช้าวันพุธที่31เพื่อให้ประธานวุฒิส่งต่อไปที่สำนักงานเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ก็จะแถลงปิดคดีเป็นลายลักษณ์อักษรสรุปประเด็นทั้งหมดนะ ว่าเอ๊ะถามกฤษฎีกาเนี่ยถามไม่ครบเนี่ยมันส่อเจตนาอะไรยังไงใช่ไหมอันนี้คือมุมของผู้ร้อง
ค่ะ
ส่วนผู้ถูกร้องนายกเศรษฐาเนี่ยไม่มีการให้รายละเอียดต่อสื่อเกรงว่าจะเป็นการชี้นำแต่ปรากฏว่ามีข่าวหลุดออกมานะ
ค่ะ
อย่างเช่นในไทยโพสต์เนี่ยบอกเปิดเอกสารลับเศรษฐา32 หน้า สู้ยิบตาโต้ทุกเม็ด นะสู้ยิบตาโต้ทุกเม็ดอันนี้ไม่ใช่คำแถลงปิดคดีนะแต่เป็นเอกสารในการชี้แจงฮะ
ค่ะ
นะก็เรียกได้ว่า สู้กันทั้งสองฝ่ายด้วยประเด็นข้อกฎหมาย เพราะศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วว่าพิจารณาแล้วเรื่องนี้มันเป็นประเด็นกฎหมาย
ค่ะ
พยานหลักฐานเพียงพอแล้ว
ไม่เปิดไต่สวนแล้ว
ไม่เปิดไต่สวนส่งแถลงมาถ้าปิดคดีถ้าประสงค์ก็จะรวบรวมมาเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนแล้วศาลจะประชุมวินิจฉัยประชุมช่วงเช้าอ่านคำวินิจฉัยช่วงบ่าย
ค่ะ
นะรอดหรือไม่รอดอย่างไรนะล่าสุดเนี่ยการวิเคราะห์เริ่มโน้มเอียงมาทางเหนื่อยนายกเศรษฐาชักจะเหนื่อย
เหรอ
นะก็คือไม่รอดนะ คืออย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนต้นเลยนะว่า 50-50 นะคดีนี้ 50-50 นะแต่ช่วงหลังเนี่ยหลายคนเริ่มคิดว่าเฮ้ยเหนื่อย นะแล้วก็เริ่มวิเคราะห์ต่อแล้วด้วยว่าถ้านายกหลุด การเมืองจะไปยังไงต่อ
ค่ะ
นะคือถ้าไม่รอดถ้ารอดนะ ถ้ารอดท่านนายกก็ทำหน้าที่ต่อไป
ไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ น่าจะ มีการปรับครม.หรือไม่ เพราะยังมีตำแหน่งว่างอยู่
ค่ะ
นะ แล้วก็ถ้าไม่รอดล่ะถ้าไม่รอดก็เลือกนายกกันใหม่แล้วรัฐบาลจะเป็นขั้วเดิมหรือเปล่า ปรากฏว่าเต้มงคลกิจ นะเต้มงคลกิจซึ่งปัจจุบันเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์พรรคฝ่ายค้านนะ คุณเต้มงคลกิจได้บอกฮะว่า นายกคนที่
2567นะครับอีกประมาณสัก
31 หากเศรษฐาหลุด
9 วันก็จะมีการตัดสิน
เดิมคนกำหนดเกมคือภูมิใจไทยแต่เต้มองว่าเป็นก้าวไกลนะ
ว่า พรรคก้าวไกลหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลวัน นี้นะครับสิงหา
อ้าว
ที่อาจจะเป็นคน
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีปาฏิหาริย์ให้เลื่อนนะครับ
เปลี่ยนเกม
รอ
ส่วนหนึ่งก็คือวันที่ 14 สิงหา 2567เนี่ยก็จะเป็นวันตัดสินนายเศรษฐาทวีสิน
ถ้าก้าวไกล จับมือ นะสนับสนุนใคร สนับสนุนลุงป้อม ลุงป้อมจะได้เป็นรัฐบาล
นายเศรษฐาทวีสินจะรอดไม่รอด
อันนี้เต้มงคลกิตพูดนะไม่ได้ฝันนะ
ต้องตอบว่า 50-50 ไม่มีใครรอดได้นะครับ
ฮะเดี๋ยวลองฟังที่พี่เต้พูดบางช่วงบางตอนนะฮะ
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนายเศรษฐาหลุดขึ้นมานะครับเพราะว่าผมเคยโดน เกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้ง ผู้ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็โดนจริยธรรมแต่ไม่ร้ายแรงนะฮะแต่ของเคสนายเศรษฐาเนี่ย ผมมองว่า160วงเล็บ4เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะโดนนะฮะดังนั้น ถ้านายเศรษฐาโดนเนี่ยก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวมีคดีอาญาตามมาต่อ157ผิดจริยธรรมถูกถอดเครื่องราชก็ว่ากันไปถ้ารอดก็โชคดีไปนะครับแต่ถ้าตัดสินใจก่อนลาออกก็ไม่โดนนะครับลาออกก็ไม่โดนนะฮะ เพราะถ้าไม่มีใครตามราวีเพราะไม่ได้มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ แต่ถ้ายุบสภาก็คงไม่ทำนะฮะคงไม่ทำดังนั้นเนี่ยเกมนี้นะครับมันคือการต่อสู้การชิงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ในรอบถัดไปเนี่ยคนที่31ก็น่าจะเป็นการชิงดำกันระหว่าง ถ้าคุณทักษิณก็คงสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งไม่ก็ชัยเกษมนะครับ แต่คนที่เป็นตัวแปรสำคัญก็เดิมทีเป็นเสี่ยหนูนะฮะ แต่ผมทราบว่าเสี่ยหนูเนี่ย จะไม่ยอมแข่งขัน จะไม่ยอมสู้กับฝ่ายทักษิณกับฝ่ายลุงป้อมนะครับดังนั้นให้ฝ่ายลุงป้อมกับคุณทักษิณสู้กันนะฮะลุงป้อมจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกตัวแปรเดิมทีอยู่ที่นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ซึ่งหุ้นของนายอนุทินเนี่ยถ้าไม่เป็นนายกเนี่ยสนับสนุนใครคนนั้นก็มีโอกาสสูงนะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือตัวแปรตอนนี้นะครับ ตัวแปรที่สำคัญจริงๆเนี่ย เดิมทีคุณทักษิณเนี่ยอาจจะใช้ข้อต่อรองในการจับมือกับก้าวไกลเป็นรัฐบาลถ้าไม่ยอมจับมือร่วมกับคุณทักษิณเหมือนเดิมนะฮะ แต่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันไม่สามารถจับมือกันได้แล้วดังนั้นเนี่ย ถ้าพรรคก้าวไกลอยู่เฉยๆเนี่ย นะครับก็เป็นฝ่ายค้านนะครับ ถ้าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยตัวสสพรรคก้าวไกลก็จาก140กว่าก็จะเหลือประมาณสักไม่ถึง100นะฮะแต่ถ้าพรรคก้าวไกลตัดสินใหม่นะฮะ เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเองตัวแปรอยู่ที่พรรคก้าวไกลว่าจะเอาใครเป็น
นี่เห็นไหม
ให้น้ำหนักกับพรรคก้าวไกลมากนะ
คือเต้มงคลกิตมองว่าพรรคก้าวไกลแบบเลือกได้อะ
เป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยนะ
เอาเชื่อไม่เชื่อท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะอันนี้เราพยายามให้มุมหลายๆมุม
จะได้ลองพิจารณา
นะ เอาแต่ความเห็นผมนะ ผมไม่เชื่อหรอก
เดี๋ยวก็ไม่เชื่อ
คือพรรคก้าวไกลเนี่ยเหมือนปลาหมอคางดำอะตอนเนี้ย
<laughs> เป็นยังไงคะ
คือมันจะสูญพันธุ์อยู่แล้วตอนนี้
alien species เหรอ
เป็น มันจะมาหล่อเลือกได้อะไรเรา
เออ
ลงอบจยังไม่ผ่านเลยถ้ากับ อันเนี่ยมีแต่ปั่นกระแสนะเอางี้ดีกว่านะจะไปง้อใครๆเขาจะเอาด้วย
ใช
นะเอาแต่ตัวเองอ่ะ
่ ค่ะ
นะ อันนี้คือมองแบบ บ้านๆเลยนะแบบสถานการณ์ความเป็นจริงตามเนื้อผ้า แต่อีกมุมนึงอย่างเงี้ยอย่างเทพไทยทีนี้คุณเทพไทยเสนพงศ์ฮะ
ค่ะ
เปลี่ยนใจ
คุณเทพไทยนี่วิเคราะห์
จาก
นะ
ที่ผม
ว่า
ว่า 100% ความรู้สึกผมเนี่ย
ถ้าเกิดเศรษฐาเดี้ยง นะ มีแนวโน้มสูงที่
อยู่ในลักษณะ 50-50
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่มีใครโดดเด่นพอ
หรือ 49-51 ด้วยซ้ำไป
นะ ก็จะดันเอา
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญ
อนุทินชาญวีรกูล
ฟังคำวินิจฉัย
นะ นี่เทพไทยมุมของคุณเทพไทยนะ
วันที่ 14 สิงหาคมนี้ สถานการณ์ทางการเมืองมันเปลี่ยนไป หลังจากที่คุณทักษิณกับคุณอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรค ภูมิใจไทยได้พบกันที่เขาใหญ่ออกรอบตีกอล์ฟกันร้องเพลงสังสรรค์กัน ประกอบกับการ เลือกตั้งสว จากกลุ่มสาขาอาชีพปรากฏว่าสวสายสีน้ำเงิน ได้รับการเลือกเข้ามา จำนวน150คนถึง160คน แล้วก็ดูบทบาทการยอมรับ ทางการเมืองของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ทำให้มีความรู้สึกว่ามีตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้ว นั่นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุล ถ้าวิเคราะห์ สภาพ โดยทั่วไปเห็นได้ชัดว่า วันนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลมีความพร้อม แม้ว่าตัวเองจะถ่อมตัวไปหน่อยแต่ว่าเป็นเรื่องปกติทางการเมืองนะครับ
นี่คือมุมของเทพไทยเสนพงศ์ฮะ
ดูมีน้ำหนักกว่าคุณเต้นะส่วนตัว
คือ คุณเทพไทยมองว่าก่อนหน้านี้คิดว่าเศรษฐาจะรอด แต่ตอนนี้ 50-50 แล้วค่อนมาทาง 49-51 นี่เห็นไหม
51คือไม่รอดใช่ไหม
51 คือไม่รอดแล้วถ้าไม่รอดเนี่ย
อ๋อ
คุณชัยเกษมมีปัญหาสุขภาพ
อืม
คุณแพทองธารนะก็ยังมีประเด็นเรื่องความเหมาะสมอยู่
อืม
เทพไทยก็เลยมองว่า นะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีโอกาสสูงที่ คุณอนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้
ก็มีโอกาส
คือผมฟันธงว่าขั้วเดิมนั่นแหละแต่จะเป็นใครเท่านั้น
ไม่ข้ามไปกับก้าวไกล
ก้าวไกลโน่นไปอยู่กับปลาหมอคางดำโน่น
<laughs> จะสุพรรณอยู่แล้ว
นะ นะ แล้ว อยู่กับการเจรจา
อืม
นะถ้าคุณเศรษฐาไม่รอดนะอันนี้ย้ำนะอันนี้ขอไปท่านนายกนะครับอันนี้
ใช่ใช่
โอกาสและความเป็นไปได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะชัดเจนยิ่งกว่านี้ว่ารอดหรือไม่รอด
อืม
นะ แต่อีกคนหนึ่งอันนี้ก็ลุ้นว่าจะสูญพันธุ์เหมือนปลาหมอคางดำหรือเปล่า
ใครคะ
ลุงเหลิม
อ๋อป๋าเหลิม
ป๋าเหลิมอะ
ค่ะ
หลังจากที่ร้อนแรงสัปดาห์ที่แล้วเห็นไหมคือถ้าเอาจริงป่านนี้ต้องเคลื่อนต่อแล้วแต่นี่เงียบเลย
นี่เงียบมากค่ะ
นะ นี่ย้อนไปดูคลิปฮะตอนที่ป๋าเหลิมเนี่ยเดินสายช่วยปราศัยให้พรรคเพื่อไทย
แต่ความเขาใครจะเป็นนายกผมไม่ทราบ แต่ถ้าชื่อรัฐมนตรีว่างใส่เหลิมไปสักคนนะ ด้วยความเคารพจริงๆ ขออวยพรให้ท่านที่แคนดิเดตเป็นนายก จงสุขภาพดี แข็งแรง ให้ได้เป็นนายกคนหนึ่งคนใดเป็นก็ช่างเถอะเป็นไปเลย ไม่ต้องเกรงใจใคร ถึงเวลาแล้วใครจะเป็นนายกผมไม่ทราบ
โอ
เห็นไหม นี่คือต้อนเดินสายปราศัยไง
ค่ะ
แล้วมาวันนี้ชื่อก็ไม่อยากได้ยินทักษิณ
โอ้
นะ ดีเบตกันไหม
เออ
นะ แล้วถ้าย้อนไปไกลกว่านั้นอีกฮะ สมัยคุณเฉลิมปราอภิปรายบน ที่สภา
ค่ะ
เอาคุณ
ตอนนั้นเนี่ยปกป้องคุณทักษิณมากเลยนะตอนนั้นนะ นี่ฮะ
อบรมสัมพราน ฝึกลานศรียนนท์ด้วยกัน ออกมาฝึกงานใกล้เคียงกันท่านฝึกพญาไทผมฝึกจักรวรรดิ ก็รู้จักไง ท่านสอบได้ที่หนึ่ง ผมจากสายประทวนสอบได้ที่ห้า ก็รู้จักกันมาฮะ กินข้าวกันนับพันมื้อ นักข่าวเขาถามผม ว่าผมเป็นขี้ข้า ท่านทักษิณ ผมบอกหนูเพิ่งรู้เหรอลูก อาเป็นขี้ข้ามาตั้งนานแล้ว มาถึงท่านทักษิณ
โอ้โห ก็เคยพูดเองเลย
นี่คือในอดีตไงหลายท่านอาจจะไม่ทันนะ
ทุกวันนี้ไม่อยากได้ยินชื่อ
ก็เลยเอามาให้ดู นะว่าความผูกพันมันลึกซึ้งขนาดไหนแล้วมีหรือที่คุณเฉลิมจะมาตัด
ออกมาฝึก
ให้ตายขายให้ขาดกับคุณทักษิณได้ผมเลยไม่เชื่อ
ท่าทีก็เงียบไปแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรอดูค่ะ